ขวดมามาเก็บขวดเนี่ย
สวัสดีครับ
ลองนึกภาพดูนะคะว่าขวดเบียร์มันเต็มหลังรถ
วันนี้ครัวลุงต่ายนะครับ
หลังรถ
เราเสนอนะครับตัวนี้
หลังรถกระบะ ว่ามันเยอะขนาดไหนแล้วนางเอาเงินตรงไหน
ปูนะครับ
ไปกินไปใช้
ปูม้านะครับ
เหตุแบบนี้นี่คืออีกหนึ่งผู้เสียหายค่ะคุณชัยเออแต่เนี่ยสองคนนี้ที่แจ้งความตบเท้าแจ้งความที่สนดอนเมืองนะคะ
เรียกปูมานะครับ
ไปฟังหน่อยเธอเองก็รู้ตัวว่าถูกหลอกก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าตอนโอนตังค์ให้ก็ดูเห็นใจ
หลอกอะค่ะก็เพิ่งมารู้ก็เพิ่งเห็นเขาแชร์กันมาประมาณแบบสองสามเดือนนี้ค่ะเพราะว่าได้ช่วยเขาน่าจะน่าจะตั้งแต่เดือนเอ่อเมษายนปีนี้แล้วก็มีการช่วยเปิดรับบริจาคช่วยเขาหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ช่วงเนี้ยก็เพิ่งมาเห็นเออพวกพี่เขา
ส้มหมูนะครับ ข้าวสวยนะครับ นะครับ ลาบปลาดุก ไข่เจียว บำรุงดีแท้ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งในครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ด้วยนะครับบำรุงดีแท้